สบายดีทุกคนเนาะพบก,กับซ่องบุลองม่มุ้งหูเมื่อนี้พาทุกคนมาเบิ่งสวนก็มีหลายอย่างเนาะที่ที่ได้สวนในนี้เนาะหญ้าหกนิดนนะึงไงทางพุ่นกนะ็ำลันคาเนาะประมาณสองงานคเนาะในทางพุ่นกำลังลงงานกล้าบกุกกำลังลงหงเนาะเอาประเด็น อยากจะให้ทุกคนเบิ่งก็คือว่าหัวข้อสำหรับวิดีโอนี้ก็คือว่าข้อดีของการเด็ดยอดพี่แอร์มังม,งมงนะ่วงเนาะหรือว่าต้นมังม่วงเวลาที่เราลงดินเห็นบอกทุกคนปกตินี่ต้นมังม่วงต้นนี้มันจะมียอดเดี่ยวเนาะแล้วก็มีกิ่งเดียวมีงาเดียวแต่ว่าเวลาที่เรา เด็ดยอดหรือว่ามันถึกการเด็ดยอดออกไปเนาะมันจะเห็นห้มีหลายกิ่งเนาะหรือว่าหลายงาภาษาลาวเขาภาษาไทายว่าหลายกิ่งเนาะือว่ามีหนึ่งสองสามเนาะอ่าสรุปแล้วต้นมะม่วงต้นนี้มีสามมีสามกิ่งเนาะเวลามันใหญ่ห จะแตกออกไปแนละ้วเป็นฟุ่มเลยเนาะเป็นฟุ่มเป็นสามกิ่งเลย <c oughs> ซำม,มาได้ต้นหมม่วงสามต้นในต้นเดียวเนาะอนนี้สามกิ่งออกไปนะี่เวลาใหญ่มากก็จะเป็นฟุ่มเนาะแถวนี้แมนบปล่านีน่อันนี้เด็ดยอดนี่บบได้ตั้งใจเด็ดได้ทุกคนเนาะแเแบ,แบมาเด็ดให้เนาะแบมากินแบปตูพอ่อเลี้ยงไว้ตอนยังมอไดเอาออกเนาะ นี่ตอนนี้ก็ถึกกัดยอดบ่เด็ดย,ยอดแล้วก็แตกกิ่งออกมานี่ยแต่ก็มีอีกกิ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะตนรงตรงนี้นี่ก็มาประมุดเนาะนี่ต้นมันออกถึกแบ่กัดยอดไปละมันก็เลยแตกตาวอยู่ที่ต้นนี้ต้นนี้แทนนี่นี่มีหลายต้นทุกคนที่มันเป็นแบบนี้ ตันนี้ก็ออกไปหลายงาเลยไอกิ้งหลายงาเนาะเนื่องจากมันถึงแบ่เด็ดยอดมันเออเบื้องยิ่นึงก็ขึ้นว่ามันเป็นคอเสียเนาะแต่ว่ามาเบื้องแล้วมันก็เป็นคอดีอย่าง,งนึงเนาะทุกคนเวลาแแบมากินยอดมนันนะเด็กอันนี้ต้นบางโทเรียนเนาะแปบกินยอดมนันแล้วถึงเด็ดยอดออกไปแล้ว เป็น2ององงาเนาะสองกิ่งออกมากสิผลิตขึ้นมาสิบวได้แล้วเนาะ,นะซื้อเบียออร์ม่มาเนิดประมาณสามล้านเนาะตกใจว่าผลิตแบมันกัดงามขึ้นมามนสีตายตัวนี้มันเสียบยอดเ,อ,เอาโคโดแต่ว่ามันก็แตกกิ่งมานีเนี่ยข้างบงต้นบาง่วงต้นนี้ทุกคน มันกาลัางแตกแตกงาออกมาใหม่นะหนึง่งงาสองงาสามอันนี้ก็สามงาเท่ากันต้นนี้นี่คือขอ้อข้อดีของการเต็ดยอดเต็ดยอดต้นไม้หรือว่าต้นหม่กม่วงต้นหมัางไม้กินมากฮะมันจะแตกงาออกมาแบบนี้เห็นไหมีหลายงาเนาะ เดี๋ยวเวลามันมันใหญ่ละสิอัปเดตให้ทุกคนเบอ่งตติมอีกว่าต้นไม้ซุนนี้เวลาที่มันถึงเด็ดยอดล้วมันใหญ่ขึ้นมาผ่านมาประมาณ3ามหาสเดือนหรือว่า6เดือนเนราะว่ามันเป็นต้งแตงลักษณะแตงแต่สิอัปเดตให้ทุกคนเบิง่งอย่าลืมติดตามไปร้ากันเนาะในซ่อ,อง,บ,องบุลองบุหูของพวกเขาอันนี้มันถุเรียนเนาะถุเรียนกะแตกออกมาลายลายงาลายกิง่ง ต้นหมูม่วงเขียวสะเวยด็กัเดี๋ยอดมันถึกแปะกัดออกไปแล้วมันก็เป็นสองงาแล้วมันนี่เป็นข้อดีของการเด็ดยอดเนาะเด็บยอดต้นไม้เขาหรือว่าต้นไม้ต้นก้าเขาเที่ยวห่อลงดิบเนาะ เอาลงประมาณประมาณอาทิตย์นึงแหละทุกคนแต่เบี้กัดยอดมันนะนนี้มันต้นมกทวดดินเนาะต้นมกทวดดินพันนี่เราเสียลงเป็นสวนมปสิแดีวทุกคนเห็นว่ามันเป็นว่างๆสิเนาะระวังต้นทวดดินนะเขาได้ปลูกมะฮุ่งน,นะปลูกมะฮุ่งฮองแลนด์เอาฮุ่งฮองแลนด์ใส่ซับวาง ต้นทวดินนี่อันนี้ทวดินนี้เขาปลูกก่อนละเดือนเดือนปลายเนาะแล้วคอยเอาต้นมกฮุงฮอลแลนด์มาใส่เป็นประโยชน์ของการเอาทวดินมาลงเนาะลงอ่าใกล้กับลงก่อนปลูกมกฮุงใช่ไหมข้อดีก็คือว่ามันจะคุมหยาเนาะ มะเจนไฮดินซุ้มแล้วก็เฮ็ดให้ินมูมีหย่านะถ้าเขาบอกอาทุดินมาลงก่อนนี่ก่อนที่จะปลูกนี่นะอาจจะเฮ็นหย่าขึ้นนะแล้วต้นทุดินมันก็มันก็เป็นพืชที่แบบปั๊บปูงดินแล้วเพชรไฮดินเฮ็ดให้ดินผู้พูยนะเฮ็ดให้ดินล้วนซุยอันสีมนะ่วงนี่แม่เมื่อไหร่ทุกคนต้นหมวกทุดินเมื่อไหี่ จะปลูกระวังต้นบางฮวงเนาะต้นบางฮวงเขาก็ได้หาก็เอาลงเนาะซุนนี้ลงประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะแถวนี้แถวนี้สามสาม,สามแถวนี้หงอาทิตย์หนึ่งื้อน,นี้หาก็ลงมื้อนี้ซุนนี้เนาะแขวนหลังเัี้ย,ยงสีลงต่อไปอีกทุกคนพูดแหละจนสุดสุดดินเขาพูดแหละสุดแปลงเขาพูดแหละ แต่ว่าวัานนี้เอามาลงเติมอีกประมาณ4แถวประมาณ4 40 40บเบ้านะสีสบเบี้ยแล้วก็เบ้เาหนึ่งเขาเสียเขาสีใสอ่าสามหาสีตนนะ่ต้นเนาะต้นมะฮึงเขาเพื่อเอาไว้คัดเพศเนาะเอาไว้เอาคัดเอาที่ต้นมันที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เลือกเอา ต้นที่เป็นต้นสมบูรณนะ์เพศเนาะเขาจะว่าคัดตอนมันออกดอกผ่านไปประมาณสองหาสเดือนเวลาเริ่มออกดอกเขาจะเอาคัดเอาต้นสมบูรณ์เพศหรือว่าต้นกระเทยไวนะ้เนาะมากมันสีเป็นเรีเรยวๆทรงกระบอกส่วนตัวผู้ขเขากะตัดทิพยหรือว่าตัวแม่เขาก็ตัดทิพย์หนระว่าในาสมมติว่าเบ้าใหที่มัน บุมีต้นกระเทยบุมีต้นบุมีต้นกระเทยนะมีแต่ต้นแมร์เขาก็ต้องจำเป็นต้องได้เอว้วเนาะว้ต้นหนึ่งอันนี้เพื่อคัดเนาะเราจะปลูกเบ้าหนึ่งประมาณ3ามหาสต้นบางเบ้ากับหต้นเดียวแต่มันจะเกิดที่จริงแล้วเหอยอดในนี่หาเนาะหาในหาเม็ดแต่ว่ามันกระโบออกเนาะบาง ออกออกเบิ่งบ้าก็ออก,ออกแต่สามแต่สี่ครับอันนี้ซูมนี้ปลูกมาได้อาทิตยหนึงละกระชิอยู่ประมาณนี้นะทุกคนเนาะได้อาทิตยหนึงตันนี้กำลังไ้น้ำอยู่นีกแถวนี้มันได้ดปลูกะมะพร้าวขทิเนาะ ทางพุ่นไปทางพุ่นเลยแมนไพายเดี๋ยวจะหน่อยสิพาไปบึงต้นพาไพาเลี้ยงน้องพาจีนแล้วก็พาบงหวานเนาะปลูกสลับกันต้นแถวนี้เป็นต้นต้นพ่อกะทิปลูกได้ประมาณสองเดือนได้สักนี้แต่ว่าปลูกมันน้อยเนี่ยเบี้ยน,น้อยเพราะเบี้ยใหญ่จะแพงหลายภาะทินี่ก็เลยเอา เบีย้ยน,น้อยขนาดเบีย้ยน,น้อยนี่ก็แสนปลายเลยสามต้นเนาะเป็นข้าวกะทิพันธ์แท้เลยของไทยพี่น้องน,นำของมาจากประเทศไทยต้นท้าวกะทินะเดลืองนิดนึงเนาะต้นเน้น้ยหนึ่งแสนปลายแสนหาแสนหกนะราคาละบึง ไผนะ่เนาะไผ่ที่เา้าต้นไผ่ที่เ้าปลูกไว้กะอันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนปลายขึ้นกันเนาะเป็นไผ่กินซุมนะ่มเนาะไผ่กินซุม่มหรือว่าไผ่จีนอันนี้มันเอาควนดินเนาะหากะควนดินแนละ้วก็เป็นต่อระบบน้ำใส่ระบบสปริงเกอร์น้อยเนาะแล้วก็เอาฟุ้งปุยมักเนาะปุยคอกมัก กินงวัามากักมันอยไว้ใส่นี่ประมาณุ่มละหนึ่งกิโลเนาะแกะเท้เาควนดินละนี่ก็เป็นส่วนเนื้อทีประมาณสองไร่เนาะทุกคน,นกปลูกไผยด้ยที่นีิเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆทุกคนเบิ่งมาไผยทีเขาปลูกลงไปนี่มันจะงามขนาดไหนยังแล้วเนาะยังจะ ซื้อมาเพิ่มอีกปลูกให้มันสุดพุ่นแหยังประมาณครึ่งนึงต้นนี้ตายเสีดดยดายทุกคนเนาะก็ดีอยู่ตัวซื้อมาประมาณาาปลายาปลายต้นแต่ว่าตายต้นนึงเนาะไผเลี้ยงน้องเนาะมีไผเลี้ยงน้องไผกินซุ้มแล้วก็ไผบงบาน ไปเรียงน้องอันนี้บ่งหวานครับไฟบ่งหวานนี่ก็บไฟบ่งหวานตอนนั้นก็แมนโนกันเลยุคนกลาพื้นที่ตัวน,นั้นแมนผู้ค้าเป็นค้าแดงคาแดงใหญ่พื้นบ้านเขา คนมาบึงคานี่เป็นคา าขึ้นบ้านเขาเนาะกาลังงามทุกคนปลูกได้ประมาณ2เดือน2เดือนปลายเนาะแบบนี้นี่ก็เหลือแบน่กินขึ้นกันเกรย์ให้ตูพ้พ่อออกบ้างสักแหน่นะแต่ตอนนี้มันเป็นเมื่อก่อนเอาเอางัวเอาแบน่มาใส่แต่เราหัวมันก็บระยูนะแบน่มันหม่นเนาะแต่ว่าเหลือทางงวไปนี่ก็เหลือแบน่กินก็นได้ประมาณนี้ค่ะแหน่พวก,กินนี่นะจ๊ะ งามคนนะี้อยู่เนาะมันปร่งใหม่เปอน,นี่นะซุ้มที่แบกัดมันตายไปละมันเหี่ยวตายมันปร่งใหม่เนาะก็เลยได้ซ้ำนี้ถือว่างามอยู่ทุกคนนี่เขาเก็เอาคุณมาใส่เนาะเอาอขิงวัววัวมาใส่ให้มันจากควนดินแล้วกนะันวัวลงนี่มันคาใหญ่นะเนาะคาแดงใหญ่ใช่ไหม แ,แถวนี้มันคาเกษตรแดงใหญ่เขากำลังปลูกมันกำลังแตกยอดออกมานี่แถวนี้มันคาเกษตรแดงใหญ่เนาะรังกำลังลงหากรลงลงได้ประมาณ2อาทิตย์คาเกษตรแดงใหญ่นี่เอาไวเ้เก็บแนวทุกคนเนะาะขยายพันุมันเพราะว่าไปซื้อขอนี้แพงขนาดเปิดนี่ แถวเดียวได้แถวเดียวนี่ประมาณสามเซนสุดพุด่นเนาะได้แต่แถวเดียวนี่ยอันนี้คากาเส็นแดงเลยอันนั้นคาแดงผ่นบ้านเนาะการประมาณนี้แหละส่วนเนื้อเนื้อทีสองไร่เนาะการมีพืชหลากหลายชนิดอยู่เป็นต้นไม้กินมากก็จะเอามาเพิ่มเอามาเรื่อยๆเนาะตามที่มีงบเออ มีงบประมาณย้ำไหนก็ซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆแต่ว่า,าเขาจะเน้นปลูกมงหงเนาะมีขยายมาฮอนพิตอ่ะฮอนฟิตมันปลูกมงหงเบิร์ตปลูกมงหงพันฮอลแลนด์เบิร์ตเดี๋ยวหลังจากปลูกลงมงหงเบิร์ตอ่ะเนื้อทีประมาณลายใบกับสองลายเนาะท่าว่าพอรวมมันคานะถ้ารวมคากับสองลาย แต่ว่าบางหุงนี่โตกอยู่ประมาณลายปลายแล้วที่เขาจะปลูกไว้เนานะเดี๋ยวจากลงบางหุงบราชิาติ่ทยทุกคนเบ่งตื่นอีกว่าเป็นเท่าไหนนะร่นะอัปเดตสถานการณ์การว่ามันจะรอดบ่เนาะในการลงบางหุง okay, อันนี้ก็แมนสวน,ส,วนนะส่วนเกษตรผสมประส,สานมีหลายอย่างเนาะ เล่นนักกนะับแม่นบางฮูคอลแลนด์กับคา,าเกษตรแดงใหญ่คาแดงขึ้นบ้านเราเนาะโอเคผู้ใดมัดคลิปนี้กันอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะทุกคนเลยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิง่งการ,กรเกษตรแนวใดอีกเนาะอย่าลืมติดตามไว้แล้วก็อัปเดตสวนแห่งนี้ให้ทุกคนเบิ่งในคลิปต่อไปอีก2-3เดือนข้างหน้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงเนาะอัปเดต เก็บ okay, ไปละพบกันใหม่คลิปหน้า๊าบาย